สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ รับรองว่ามีเมนูดีๆสำหรับคนทำกินเองและทำขายมาฝากกันแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูกาแฟลิ้นจี่มาฝากค่ะ เป็นเมนูที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้เลยนะคะ เวลาทานแล้วจะรู้สึกชื่นใจเพราะว่ามีรสของน้ำผลไม้แล้วก็รสของน้ำลิ้นจี่เนี่ยจะเข้ากับน้ำกาแฟได้ดีด้วยค่ะ เผื่อใครอยากทำเป็นเมนูใหม่ๆในร้านก็สามารถใช้สูตรนี้ทำได้นะคะ พี่เจใช้กาแฟจากผงเนสกาแฟนะคะ เผื่อใครไม่มีเครื่องชงกาแฟสดก็สามารถประยุกต์ใช้ผงเนสกาแฟทำเป็นกาแฟลิ้นจี่แบบสวยๆอย่างนี้ได้เลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากวัตถุดิบนิดเดียว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ มีไม่กี่อย่างเองจ้า อย่างแรกเลยผงเนสกาแฟ สอง ช้อนชานะคะ พี่เจลองชั่งน้ำหนักแล้วประมาณ หก กรัม น้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร เอาไว้ละลายกาแฟค่ะ น้ำลิ้นจี่ควีน หกสิบมิลลิลิตร ใช้ไซรัปลิ้นจี่ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ น้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงเนสกาแฟนะคะ ลงไปในแก้วนะคะ สอง ช้อนชา พี่เจใช้เนสกาแฟเรดคัพนะคะ ถ้าใครจะใช้บาริสต้าก็ได้นะ หลังจากนั้นให้เรานำน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ ละลายผงกาแฟนะคะ แนะนำว่าให้ใช้น้ำร้อนจัดนะคะ จะทำให้กาแฟไม่เปรี้ยวค่ะ นำน้ำเปล่ามา หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เทน้ำลิ้นจี่ควีนลงไปค่ะ หกสิบมิลลิลิตร ผสมกับน้ำเปล่านะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เราจะได้ส่วนของน้ำลิ้นจี่แล้ว ส่วนนี้จะเอาไว้ด้านล่างของแก้วนะคะ นำแก้วที่จะเสิร์ฟมาแก้วในคลิปขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ เทน้ำลิ้นจี่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วจะเหลือพื้นที่ด้านบนเล็กน้อย ให้นำน้ำกาแฟที่เราผสมได้ในตอนแรกเทลงไปด้านบนเลยค่ะ เครื่องดื่มจะแยกชั้นสีสวยมากเลยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ แค่นี้เอง ส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจเอาวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ